สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ปาล์มไบไซเคิล Channel ครับ วันนี้ก็จะมารีวิวตัวท็อปที่สุดจากค่าย CAMP นะครับผม Camp Hydes เสือภูเขา 29 นิ้วสายลุย Boost แล้วก็พิเศษกว่านั้นก็คือมันมากับตัว XT 1x12 ครับ ในราคาพิเศษปะเรามาดูกันว่าเป็นยังไงครับ ครับผมแคมป์จักรยานคุณภาพนะครับผมของดีในราคาประหยัดที่ร้านปาล์มไบไซเคิลคัดสรรมาให้นะครับ ก็ตัวเนี้ยถือว่าเป็นหนึ่งในตัวท็อปของแคมป์ที่เป็นอลูมิเนียมที่ผม คัดสรรเข้ามาในร้านนะครับ ก็สเปคมันน่าสนใจมากเลยตัวเนี้ยเพราะว่ามันเป็น Boost นะครับ อย่างที่ผมเคยบอกนะครับผม Boost กับธรรมดาต่างกันยังไง Boost จะค่อนข้างแข็งแรงกว่า ให้ความ stiff ดีกว่า แล้วก็ลุยทนทานมากกว่านะครับผมดูยังไงที่เป็น Boost ก็คือแน่นอนครับ ตัวหน้าโช้คหน้าจะมีดุมกว้างอยู่ที่ 110 ส่วนด้านหลังเนี่ยจะเป็น 148 แต่ว่ามันต้องเป็นแกนใหญ่เท่านั้น แกนหน้าอยู่ที่ 15 มิล ส่วนแกนหลังอยู่ที่ 12 มิลนะครับผม เพราะฉะนั้นอันเนี้ยคือ Boost Boost ดียังไงก็คือ 1 ทนทานใช่ไหมครับผม stiff ที่กล่าวไปแล้ว แล้วก็ยุคเนี่ยใครๆก็มาทำอะไรให้รับรองกับ Boost มากกว่านะครับผมไม่ว่าจะเป็นล้อของ Shimano หรือว่าหลายๆแบรนด์ตอนนี้เขาก็จะมาใช้ตัว 148 Boost อย่างนี้กันหมดแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าคุณซื้อไปเนี่ยกะว่าจะไปแต่งอะไรเพิ่มในอนาคตเนี่ยตัว Boost เนี่ยก็ถือว่า มาใหม่โฉมใหม่หาอะไรได้ง่ายนะครับผม โอเค งั้นเรามาเข้าเรื่องเลยดีกว่าว่าคันนี้จะได้อะไรไปบ้างนะ เดี๋ยวผมจะรีวิวตั้งแต่ข้างล่างสุดยันข้างบนสุดตามสไตล์ปาล์มไบไซเคิลเลย ก็อย่างแรกนะครับผมตัวยางตัวนี้ได้จาก CST ไปจะมีขนาดอยู่ที่ 29 คูณ 2.10 เขียนข้างยางไว้ชัดเจนนะครับผม CST All Terrain ก็คือยางเนี่ยไปได้ทุกที่นะครับ ก็สามารถ ปั่นทางเรียบก็ได้ หรือว่าจะลุยก็ได้ ก็ถือว่าเป็นยางดีสำหรับคนที่อยากจะเริ่มต้นปั่นจักรยานนะครับผมเพราะว่าคุณยังไม่รู้ว่าคุณจะชอบปั่นสไตล์ไหนนะ ต่อมาคือด้านชุดล้อครับ ด้านชุดล้อตัวนี้ถือว่า เป็นหนึ่งในตัวท็อปจากค่าย CAMP เหมือนกัน เพราะว่าดุมที่ให้มาไม่ใช่เป็นดุมทั่วไปแล้ว มันเป็นดุมจากไต้หวันชื่อว่า Novatec นะครับผมเชื่อว่าทุกคนหลายๆ คนก็คงรู้จักแบรนด์นี้ดี ก็ดุม Novatec นะครับ ด้านหน้าก็จะมีความกว้างอยู่ที่ 100 แล้วก็ด้านหลังจะมีความกว้างอยู่ที่ 148 Boost นะครับผมเป็นแกนใหญ่ทั้งหน้าทั้งหลังเลย ขอบล้อก็ขอบล้อสำหรับ ความคงทนคงทานนะครับผมเพราะตัวนี้ได้ขอบล้อ 2 ชั้นมาอลูมิเนียมหน้ากว้างมากๆเลย เพราะฉะนั้นในอนาคตคุณอยากจะเอาไปลุย รถคันนี้เหมาะสมสำหรับการลุยนะครับผมคุณก็สามารถใส่ยางใหญ่กว่านี้ได้สบายเลยอ่ะมาลองฟังเสียงดุมจาก Novatec ดีครับว่าเป็นยังไง ด้านดุมตัวนี้ก็หายห่วงอยู่แล้วครับ เพราะว่าเป็นดุมชื่อดังจากไต้หวันนะครับ ต่อมานะก็คือชุดขับเคลื่อน ชุดขับเคลื่อนตัวเนี้ยถือว่าภูมิใจนำเสนอเลย เพราะว่าคุณได้ชุดขับเคลื่อนถือว่าเป็นระดับ performance แล้ว เพราะว่าตัวนี้ที่ได้ไปคือ Shimano XT ตัวใหม่ 12 สปีด ที่มีรหัสชื่อว่า M8100 จะเป็น1คูณ12 แน่นอนครับ สิ่งที่สำคัญก็คือตัวออกคำสั่งคือ shifter แล้วก็ตีนผี 2 ชิ้นเนี่ยเป็น Deore M8100 นะครับผม 12 สปีด ตัว shifter เนี่ยมันค่อนข้างรู้สึกดีดีนะครับผมมียางกันลื่นตรงนิ้วให้ด้วย แล้วก็ตรง downshift เนี่ยคุณสามารถ double downshift ได้ด้วยตามสไตล์ของ XT นะครับผมหรือว่าใช้นิ้วชี้ในการเกี่ยวเข้ามาก็สามารถทำได้เช่นกัน ดีมาก ๆ เลยของตัว XT เรื่องคุณภาพการขึ้นเกียร์ความแม่นไม่ต้องพูดถึงแล้วนะครับผมมันจบแล้วตัวนี้ ต่อมาคือด้านจานครับ ด้านจานตัวนี้จะได้ของ Prowheel ไป แต่ว่าจะเป็นตัว Prowheel ค่อนข้างตัวดีหน่อยตัวท็อปหน่อย เพราะว่าใบจานที่ให้มาเนี่ยจะมีใบเดียวอยู่ที่ 34 ฟันนะครับผมแล้วก็เป็นอลูมิเนียม 7075 ข้อดีของตัวเนี่ยคือคุณสามารถแต่งใบจานใหญ่กว่าเดิมได้ ตัวใบจานที่ให้มาจะเป็นลักษณะของตัว SRAM นะครับ จะมีน็อตด้านหลังอยู่ 3 รู เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนเป็น 36 38 เน้นทางเรียบมากขึ้น คุณก็สามารถเปลี่ยนใบจานตรงนี้ได้เลย โดยการสั่งซื้อใบจานของ SRAM ใส่นะครับผม แล้วก็เฟรมตัวนี้ก็รองรับได้ ตรงนี้มีพื้นที่เยอะแยะเลยสามารถใส่ 38 ได้สบายนะครับผม ขาจานตรงนี้ก็จะเป็น ขาจานยาว 170 นะครับผมเป็นอลูมิเนียมแล้วก็เป็นกะโหลกกลวงให้คุณเรียบร้อยแล้ว พูดถึงเรื่องกะโหลกนะครับผมด้านกะโหลกตัวนี้ก็ถือว่าเป็นกะโหลกทั่วไป standard ที่มันเป็นBSA นะครับผมก็คือเป็นกะโหลกเกลียว เพราะฉะนั้นของแต่งมีเยอะแยะในตลาดนะครับผมซื้อกันได้ทั่วไปเลย ต่อมาคือด้าน คาสเซ็ตนะครับด้านคาสเซ็ตตัวนี้จะได้เป็นของ Sunshine ไป แต่ว่าของ Sunshine ตัวนี้จะเป็นของดีหน่อย เพราะว่าจะมีขนาดอยู่ที่ 1150 แล้วก็ถ้าคุณหันด้านหลังดูนะครับผมคุณจะเห็นว่าตัวเนี้ยมันจะเป็นอลูมิเนียมสีแดง เพื่อลดน้ำหนักนะครับผมก็ถือว่าเป็นเฟืองที่ดีแล้วของ Sunshine นะครับต่อมาคือด้านโซ่ ด้านโซ่ตัวนี้ก็จะเป็นโซ่คุณภาพจาก KMC นะครับผมรหัสชื่อ X12 ก็เป็นโซ่ค่อนข้างแพงนะ ราคาไม่ถูกกว่า Shimano นะครับผม KMC X12 ตัวนี้เป็นของไต้หวัน ต่อมาคือด้านเฟรมครับ ด้านเฟรมตัวนี้ก็ถือว่าเป็นเทคโนโลยีใหม่นะครับ เป็นอลูมิเนียม แต่ว่าจะเป็น Boost Spec นะครับผม Boost Spec ดียังไง มัน stiff กว่า ฐานล้อกว้างกว่านะครับ เพราะฉะนั้นการเข้าโค้ง พูดง่ายๆคือคุณมีฐานที่กว้างกว่า การเข้าโค้งแต่ละทีเนี่ยมันก็จะมั่นใจมากกว่าใช่ไหมครับผมตามสไตล์ Boost แล้วก็คงทนมั่นคงเป็น Boost ไม่พอนะครับผมเป็นอลูมิเนียมลบรอยเชื่อม แต่ว่าการลบรอยเชื่อมของเขาเนี่ยจะลบ ยังมีหลงเหลือรอยเชื่อมธูปเชื่อมไว้อยู่ เพราะว่าผมขอสันนิษฐานไว้นะครับผมเพราะว่าการลบแบบเนี้ยมันจะเน้นความทนมากกว่านะครับผมเพราะว่าลบไปหมดเลยเนี่ยสิ่งที่เราเชื่อมไปเนี่ย มันก็จะบางใช่ไหมครับผมเพราะฉะนั้นการพอกออกมานิดนึงแล้วก็ลบแบบนี้ก็สวยดีเหมือนกันนะครับผมเน้นทนแต่ไม่ว่าจะเป็น bottom bracket นะครับ bottom bracket ตัวนี้ก็ลบ รอยออกมาได้สวย นะครับ เฟรมตัวนี้นะครับผมด้านคอตัวนี้ที่ได้ไปก็จะเป็นคอแบบ taper แล้วก็คือยุคใหม่คุณสามารถหาซื้อโช้คหาซื้ออะไรแต่งในอนาคตก็สบายๆด้านบนก็จะมีขนาดอยู่ที่นิ้วหุนด้านล่างก็จะมีเป็นถ้วยใหญ่นิดนึงก็จะเป็นขนาดอยู่ที่นิ้วครึ่งนะครับผมอันนี้เขาเรียกว่า taper ต่อมาก็คือการซ่อนสายการซ่อนสายของเขาเนี่ยค่อนข้างดีเลยทุกอย่างเข้ามาตรงคอนี้นะครับผมและออกอีกทีหนึ่งตรง bottom bracket เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะไม่มีสายเกะกะนะครับผมเหมาะสำหรับการเป็นจักรยานรุ่นใหม่มากเลยแล้วก็หลายๆ คนอาจจะถามว่าในอนาคตสามารถแต่งเพิ่มเติมได้ไหมเฟรมนี้รองรับไว้หมดแล้วนะครับผมสบายมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็น สับจานหน้านะครับผม shifter สับจานหน้าที่สามารถใช้แบบ side swing ได้จะมีประตูตรงนี้สามารถเปิดได้ หรือว่าถ้าใครได้สับจานหน้าแบบเดิมนะครับผมที่มันดึงบนดึงล่างก็สามารถใช้ ด้านข้างล่างตรงนี้ก็ได้ มีที่ให้ใส่นะครับผมตรงนี้ก็สามารถแคมป์ได้ สับจานแบบปกตินะครับเพราะฉะนั้นคุณจะเอาไปแต่งอะไรก็ได้ในอนาคตนะครับผมแล้วก็เฟรมเนี่ยเน้นความทนทนมากๆเลย แล้วก็สวยนะ มีสีเดียวนะครับผมก็คือสีดำเนี่ยเอกลักษณ์ของเขาเลยของตัว HYDES ก็คือมีสีดำอย่างเดียว ต่อมานะครับด้านโช้คด้านโช้คที่คุณได้ไปตัวนี้ก็จะเป็นโช้คลมเรียบร้อยแล้วนะครับผมด้านซ้ายก็จะเป็นการเติมลมเนาะ compression ว่าคุณจะเอาแข็งเท่าไหร่ ส่วนด้านขวานะครับผมก็จะเป็น lock out ก็สามารถ lock out ได้ง่าย ๆ ตรงนี้เลยนะครับผมแล้วก็ที่จุดเด่นของโช้คตัวนี้ที่ไม่เห็นกับหลาย ๆ รุ่นก็คือ คุณมี การวัดระดับ sag อยู่ตรงนี้ด้วย จะมีตัวเลขให้นะครับผมว่าคุณนั่งจะประมาณไหนนะครับผมยุบประมาณไหน ยุบสูงสุดอยู่ที่ไหนก็จะมียางมาลองไว้ให้ว่าเอ้ยมันยุบเกินไปหรือเปล่า คุณก็สามารถดูเกจตรงนี้ได้ของโช้คตัวนี้นะครับผมถือว่าเป็นของแต่งอ่ะค่อนข้างสวยเลยตัวโช้คตัวนี้ ต่อมาคือด้านเบรกครับ เบรกที่ได้ไปก็คือจะเป็นเบรกน้ำมันนะครับผมเป็น Hydraulic Mineral จาก tektro ก็จะมีจานหน้าจานหลังอยู่ที่ 160 เป็นลักษณะน็อต6รูนะครับ แล้วก็ใบดิสที่ได้ไปเนี่ยเป็นใบดิส Shimano แล้ว ต่อมาคือด้าน control ครับ stem ที่ได้ไปตัวนี้ก็ถือว่าเป็น stem ซิ่งนะครับผมองศาจิกเยอะมากๆเลย ไม่ได้เขียนมาไม่แน่ใจเหมือนกันน่าจะ ลบเกิน 10 แน่นอนนะครับผม stem ลักษณะที่กดลงไปแบบนี้ แล้วก็มีความยาวอยู่ที่ 70 ส่วนด้านแฮนด์ตัวนี้ก็จะเป็นแฮนด์ flat bar นะครับผมเป็นแฮนด์เรียบนะครับ จะมีขนาดอยู่ที่ 720 ในความกว้าง แล้วก็ hand grip ก็ หนึบมือดีนะครับผมก็ใช้ได้เลย ต่อมาคือด้านหลักอานครับ ด้านหลักอานตัวนี้ก็จะได้เป็นอลูมิเนียมนะครับผมก็สามารถไปแต่งอะไรก็ได้ในอนาคต เพราะว่ามันเป็นทรงกลมนะคุณสามารถเทียบกับแบรนด์ไหนก็ได้ไปของแต่งไปนะครับผม ต่อมาคือเบาะตัวนี้ก็เป็นเบาะเจลยาวๆนะครับผมจากค่าย CAMP เหมือนกัน ก็ถือว่านั่งสบายดีนะครับผม จบกันไปครับกับการรีวิว Camp Heights 29 นิ้วนะครับผมมีแค่ 29 นิ้วอย่างเดียวมี 2 ขนาดให้เลือกก็คือ 15.5 หรือว่า 17.5 นะครับผมมีแค่ 2 ขนาดจริง ๆ ครับ ก็ราคาอยู่ที่เพียง 19,900 บาทเท่านั้นนะครับผมคุ้มมาก ๆ เลย ท้าให้เทียบกับทุกแบรนด์นะ จะมีค่ายไหนที่ให้เป็น Boost แล้วก็เป็น XT 12 Speed แบบนี้นะครับผมราคาหลักหมื่น 19,900 นี่ถือว่าประหยัดมาก ๆ เลยนะครับผม สินค้ามีจำนวนจำกัดนะครับผมอย่าพลาดโอกาสนี้ไปเลย ถ้าสนใจก็สามารถ add ไลน์คุยกันได้นะครับผม @palmbike นะครับผมหรือว่าจะไปซื้อใน Shopee ก็ได้ตามลิงก์ด้านล่างเลย ครับแล้วก็คำถามสุดท้ายก็คือน้ำหนักจริงมันเท่าไหร่นะครับผมตัวนี้เป็นเดิมๆโรงงานเลยนะ ถอดบันไดออก แล้วก็ขนาดของมันอยู่ที่ 17.5 นะครับผมไปเรามาชั่งจริงกัน ตัวนี้คันนี้ขายแล้วลูกค้าจะมารับวันพรุ่งนี้ วันนี้เรายืมเข้ามาก่อนนะครับผม เฮ้ย ไม่น่าเชื่อว่าอลูมิเนียม Boost นะครับ Boost ต้องหนักกว่าทั่วไปอยู่แล้ว เพราะมันกว้างกว่าแกนใหญ่กว่า น้ำหนักเพียง 12.51 เท่านั้นนะครับผม ถือว่าสู้กับคาร์บอนบางยี่ห้อได้เลยนะ อันนี้เป็นอลูมิเนียมนะครับ เบามาก ๆ นะครับผมตัว Camp Heights ตัวนี้ไงก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับผมถ้าสนใจก็สามารถติดต่อเราได้เลยนะครับผมลากันไปก่อนครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ชวนกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วย ส่วนใครยังไม่ได้กด subscribe กด subscribe นะครับ จะได้ไม่พลาดของดีในราคาประหยัดที่ร้านปาล์มไบไซเคิลคัดสรรมาให้คุณเสมอครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ